สวัสดีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ หลังจากเสร็จจากงานข้างนอกนะคะ อันนี้ก็ บัตรประชาชนนะคะมารับ นะคะรับ อันนี้ นะคะ หลังจากที่ เสร็จ งานข้างนอกนะคะ งานข้างนอกก็ มา รับ อันนี้มาลงทะเบียนมารับทองกันนะคะ มารับทองผู้ที่ได้รางวัลทองนะคะ สิบเอ็ดรางวัลนะคะ ทั้งหมด อันนี้เป็นพี่ตุ๊กตานะคะ เป็นผู้จัดการนะคะ เป็นผู้จัดการของอ่าที่ สาขา สุรินทร์เลยนะคะ ที่อำเภอ ที่ตัวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ หลังจากเสร็จนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเลยนะคะ อันนี้เราก็ พ่อนะคะ ได้รับทองนะคะ ดู พ่อพ่อรับทองนะช่างเอี๋ยวแบกช่างเอี๋ยวแบกเสือมา เดี๋ยว พ่อพ่อได้ทองลูกได้เสือนู่น
ไม่เล่นกัน อันนี้เท่าไหร่
เอาเอาถือด้วยวะนี่ ดูว่าไม่สนใจเลยเนาะ เออ เพิ่นไม่สนใจเลยนะ
กลับเลยใช่ไหมนี่
เอากลับบ้านเลยเนาะ
รางวัลใหญ่ที่
รางวัลใหญ่เลยเสือเนาะใหญ่
เดี๋ยว นี่ครับรับรางวัลใหญ่กลับบ้าน
ใหญ่สุด
เยอะๆเลย
นี่ยืนฝั่งนี้ไหมอ่ะนี่นี่นี่
ยังไง
เออเนี่ยยืนทางนี้ นี่ไงหันไปทางนี้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันมีเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ไปถ่ายข้างนอก
ตรงนี้แหละข้างในบรรยากาศได้ แต่โอเค เรียบร้อยนี่ก็
ขอเบียร์กลับบ้านสักลังด้วย
บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศนะคะของวันนี้ จบงานแล้วก็
อืมเบอร์เทียร์
นี่ก็เกษตรรุ่งเรือง เกษตรรุ่งเรืองแท็กเตอร์ไปแล้วนุ่นหอบหอบสัมภาระกลับบ้านแล้วช่างเอี๋ยวอ่ะ ก็ มีบริการทั่วนะคะ เอ่อ เอฟ ซี อยู่ใกล้ที่ไหนก็ติดต่อ ติดต่อสอบถามนะคะได้นะคะเช่นเดิมนะคะมีทุก สนใจรุ่นไหนก็นะคะเข้าไป สอบถามค่ะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วช่างเอี๋ยว ได้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะนี่เรากลับบ้านแล้วค่ะเย็นแล้วนะคะ ฝนก็จะตกนะคะกลับบ้านก่อนนะคะ
กันเจอกัน เดี๋ยวไปเที่ยวหาบ้าน
นี่ก็
ฝากด้วยครับฝากด้วยในวันนี้วันนั้นเราเราคุยกันแล้ว
กลับ ปะ
เลี้ยวซ้ายได้เงินเลี้ยวขวาได้ทองอ่ะเชื่อผมยังทีนี้
<laughs>
รถรถไถเนี่ยเลี้ยวซ้ายตอนนี้งานไม่ขาดมือเลยนี่นี่วันนี้วันนี้วันนี้
ได้ครับ ได้ทองกลับบ้านครับ
อ่าวันนี้ได้ทองกลับบ้านด้วย
เหมือนที่ผู้จัดการ
ผู้จัดการอ่าเห็นไหม
ท่าตูม
กลับไปย้อน
พูดวันนั้นเลย
โยนโยนยินดีครับ
สุดยอดครับสุดยอด
นี่ก็ได้ทองนะเห็นไหม
นี่ก็ได้
นี่ก็ได้ทอง
นี่ก็ได้ทอง ผมไปบ้านไหนได้ทองที่นั่นนะดังนั้นโอกาสหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเที่ยวหาใหม่
สุดยอดครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
เนาะยินดีครับ ยินดีครับ
โอเคคร
สุขัภาพแข็งแรงร่ำรวยครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับท่านผู้ชมครับพ่อ
บ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช่นกันค่ะแล้วเจอกันใหม่งานหน้าค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับเจอกันใหม่
โอเคครับครับ
อันนี้ที่คนนี่อะไรนี่ไฮเออร์อะไรเอบอก อันนี้เอเหรอคะ อ๋อตู้เย็นนึกว่าเอ นี่อันนี้
ได้จะกระเนียน
อันนี้ อันนี้ได้ตู้เย็นบ้านนี้ได้ตู้เย็นได้ทองด้วยหรือเปล่าเนี่ย นึกว่าได้ทองนึกว่าได้ทั้งตู้เย็นทั้งทองไงบ้านนี้
โน
เป็นเอก็นอนได้ดิ
เอ
เอก็นอนได้ดิ
อ่า
เออ โตโตเจียเลย
อันนี้ก็เตรียม เตรียมขน ก็โอเคค่ะ เนี่ยบรรยากาศ หอบโอ้ยชน โอ้ย อ่ะ
สติ๊กเกอร์ให้เขาหน่อยดิให้พี่เขาหน่อย
โอ้
เขาเป็น เอฟ ซี เมื่อกี้ไม่มีมือจับมันเหลืออยู่ไม่กี่แผ่นหรอก
โรเบิร์ตรถมือเยอะบอก
โอเคครับ
อ่า เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ช่างเอียว
ซื้ออะไรไปเออ
เราก็ จะกลับบ้านค่ะ
เอาเพลงกับตะโบยไหมอ่ะ
ไปแหละพรุ่งนี้ก็ไปติดไม่ใช่เหรอก็ต้องไปเอาแหละ โอเค โอ้ยรถจอดก็ไกลกว่าเขา ก็อย่างที่บอกนะคะ เอฟ ซี สนใจนะคะก็เข้าไปติดต่อสอบถามนะคะ แล้วก็มีเอ่ออะไรนะเขามีเขามีที่ คูโบต้าเนาะมันก็มีอยู่หลายสาขานะคะมีหลายที่เลยก็ไปไปเอ่อเขาเรียกยังไงอ่ะมีหลังบริการการขายอย่างเงี้ยเวลาเราจะไปติดต่อหลังจากที่เราใช้งานแล้วเราจะแบบติดต่อสอบถามช่างมันก็มีให้เราเลือกเราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ซื้อง่ายนะคะสยามคูโบต้านะคะก็มีหลายที่เลยอย่างนี้ก็เราอยู่กันที่เกษตรรุ่งเรืองสุรินทร์นะคะอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะแวะไปนะคะแวะไปถามทักถามหรือไม่ก็ทักมานะคะเดี๋ยวเรา <coughs> เดี๋ยวเราให้เซลล์ไปหาถึงบ้านนะคะ ไปหาถึงบ้านเลยนะคะ น้องโงนบ้านนู้นก็กำลังกลับนะคะ อะไร ไหนเอามาดูซิเส้นมันใหญ่แค่ไหน
โอ้
มันยาวไหม
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สลึงหนึ่ง
เอาไปเพิ่ม ไว้
เฮ้ยไปไอ้นั่นพีทีก็ได้แล้วพีทีได้แล้วได้แปดหมื่นห้าแล้วครบแล้วแต้มอ่ะ
พีที ได้แล้ว
เอ้ยของเขา
ของไข่
ของเดี๋ยวไปถามพ่อก่อนมันเป็นชื่อพ่อเดี๋ยวพ่อจะให้ใคร
แล้วจะไปเถียงกันยังไง
อ๋อต้องถามพ่อ
ดู เอฟ ซี เด้อ
มันเป็นชื่อพ่อเด้อ
ไอคนหนึ่งทำงานจน
เอาแล้วเอ๋ไม่ทำบ่อยู่บ้านนั้นจะเรียกไปนู่นงานบ้านกลับมาเคยช่วยไหม
เออ เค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 เอาขายตัวเอง
เวลาเขากลับมาตะตัวเองเคยช่วยซักผ้าตากผ้าไหม
โอเค
แต่เวลาไปข้างนอกเขาไปด้วยเด้
เอาโอเค
ไปถ่ายคลิปเขาก็ไป
เอา อันนี้เขาให้
เขาถ่ายให้ด้วย
ใช่เขาให้ตัวเองนะ
อ่ะ
เขาให้ตัวเอง
แล้ว
ขายงวดด้วย ไปแล้วพี่น้องบ่เว้าหลาย
<laughs> เอา ดู เอฟ ซี ดูช่างเอี๋ยวเด้อ
พร้อม บ่เว้าหลาย
โอเคค่ะเจอกัน
แล้วก็ไปจ่ายเองด้วยค่างวด
จ่ายจ่ายก็ได้ตัวก็เงินเขาเอามาอยู่บัญชีเขาหมดเขาก็จ่ายก็ได้ตัว
ไปใส่ก็ไปโหลดไม่มีประโยชน์หรอกสู
ตัวนั่นแหละจ่ายก็ไปแล้วโอ เคค่ะกลับบ้านแล้ว เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนนะครับบาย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  บายบาย
บายบายฝนก็จะตกแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ